5, 4, 3, 2, 1, start.
Ready?
You win! Ready?
เบื่อ เบื่อ เบื่อแม่
You lose.
ฮะ
Ready?
อ้าวแล้วคุณจะพูดทำไม คุณถ้าเกิดว่าถ่ายวิดีโอนี้เสร็จคุณกลับไปดูนะ มีเสียงคุณหรือเปล่า อ่ะมีก็พูดดิ อ่ะปิดตั้งแต่ตอนถ่ายอะไรไม่รู้
You win! Ready?
คุณบอลเมื่อไหร่จะถ่ายจบ
ยังไม่จบ
โอ้ยจะไปเล่นที่ประเทศ
Ready?
ไปก่อน ถ้าตอนนี้คุณชนะผมเลิกนะ อ๋อก็จะเล่นที่ประเทศอะ เรียงเอาเลยเหรอ เล่นให้ครบทุกตัวผม หมดจบพอดี โอเคเลิกแหละ เลิกแล้วตู ไป ก็จะเล่นที่ประเทศนี่ โอ้โห เอาสมัยให้เล่นเลย คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้จบ โอเคปะ เฮ้ยอย่าด่าไม่ได้ยินเสียงนี่ว่า ถ้าได้ยินขึ้นมานี่เวรกรรม เปล่าผมเป่ากากผม เบื่อแล้วซาก้าตอนนี้อ้าว ต้องรีเครื่องใหม่ปะท้อ โปรแกรมเปิดใช้งานอยู่โอ้ตายแล้วรีเครื่องแป๊บ
Panceh.